สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ คลิปนี้ดิฉันไปเห็นเด้งขึ้นมาพอดีจากช่องไอขาหมูก็เลยไปฟังแล้วก็เลยรู้ว่า เป็นเสียงของ หัวหน้าครอบครัวหลาโพเดี๋ยวไปฟังกันค่ะแล้วเราจะสลดหดหูใจ
อ๋อ
ก็ก็ทีมให้ทีมให้
ตำรวจเอาเงินทองมาให้
อ้ายอย่ามานั่ง ให้เขาด่าอยู่นี่
แล้วแล้วหมู่ลูกไอ้คือมาเห็นแก่เงิน
ทุกคนเห็นแก่เงินบอกซื่อๆนี่ ทุกคนเห็นแก่เงินเขาจะเงินใส่มาสร้างหามสร้างนี่ เขาเอามาใส่ เอาสามสี่ตัน เอามาให้อยากได้ยาเอามาให้ ครอบครัวผิดกันก็ยอมตำรวจ
อืม
อ้ายพ่อออกไปเขาก็ขาปิดปาก สมืออ้ายยังระวังตลอดอยู่
ระวังอีหยังไปนอนนะบอกว่าอย่าไปนอนนะอย่าไปนอนนะ
บ่แม่น อ้ายนี่อ้ายนี่สำคัญตัวอ้ายนี่
ก็พูดแล้วตะกี้ไอ้ไปนอนนะน้องบอกว่าอย่าไปนอนนะไอ้ก็บอกฟัง อันตรายเอ้ย ไม่ได้
เป็นยังสั่นเรื่องเรื่องไม่เป็นยังสี่ดอก ให้ว่าควบตำรวจ
เขา แล้วก็หมู่น้าแต่น้าตายเขาก็ฮู้เมิดแม่นบอกว่าอันลุงพลป้าแตนบ่บ่ได้ฆ่าหลาน
โอ้เบิร์ด โอ้เบิร์ด เจอผู้อื่น
เขาฮู้บอกว่าผู้ใดฆ่าหลาน
โอ้จักเบิร์ด อ้ายยังโอ้จักแต่มันไม่มีหลักฐาน ผู้ใดฆ่าผู้ใดอุ้มผู้ใดพาไปเนี่ยโอ้จักเบิร์ด แต่มันมันไม่มีหลักฐาน ตำรวจเลยมาเอาลุงพลเป็นแพ้ ตรงเออนี่นะ อ้ายมาเป็นพยาน ปากเอกให้ อ้ายยังย่อมให้เขาด่าอยู่เสมอนี่นะ
แล้วน้าแต่น้าตายได้อีหยังแต่ว่าลุงพลโดนจับ
เขาได้พวกสะใจได้เงิน
เขาก็ฮู้ว่าลุงพลป้าแตนบ่ได้เฮ็ด
ผู้จักบ่ได้เห็น ผู้จัก แต่เขาเชื่อตำรวจเหรอเขาเชื่อตำรวจ
คือมันน่าเงินเนาะ สามคนพเนาะน่า
แม่
ได้ดี ยายได้นำบอก
บ่ ยายบ่ได้ มียายกับตาสองคนบ่ได้ครับ
เขาจ้างหลายปานใด
ไอ้บ่เว้าตัวนี้
มันสงสัยเป็นเงินแสนเนาะเขาถึงยอมด่าเนาะ
ไอ้บ่เว้าตัวนี้
เอ็นดูอีโตนป้าแตนกับลุงพล เป็นแพะรับบาปอีหลี
เป็นแท้ เป็นแท้กระดังพร้อมบ่ได้อึดแต่ผู้ซอยเหลือลุงพลซุมื้อนี้ บ่ได้อึดแต่ผู้ซอยเหลือป้าแตนซุมื้อนี้ อยากได้เงินไปสร้างหยังเขาก็ให้ให้ให้มากบ่อึด อยากได้หยังเขาซื้อให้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  ซุมื้อนี้ เอฟ ซี เขาซื้อให้เบิด ปกติเงินลุงพลป้าแตนมันบ่มีดอก
ก็ยังดีโชคยังดี แล้วคนก็จ้างนักแต่นี่จ้างเออจ้างจ้างนักแต่นักตายกับ แม่น้องสงสัยจ้างหลายอยู่เพราะว่า คันบ่จ้างหลายเขาคงเขาคงสิเซาแล้ว คงจะหยุดด่าแล้วสงสัยเงินจ้างหลาย
บ่จ้างถ้าบ่ให้เขาสิได้ให้เมื่อยปากเขา
อืม แต่มันบาปบุญคุณโทษกันนะ
ตามบ่
มันบาปมันบาป มันบ่ยุติธรรมมันบ่มีความยุติธรรม เอาคนบ่ผิดไปเข้าคุกนะมันบ่ยุติธรรม
มันบ่ได้เข้าดอกอีน้อง ป้าแตนลุงพลบ่ได้เข้าคุกดอก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เข้า ทุกคนเห็นแก่เงิน บอกซื่อๆนี่
ค่ะก่อนหน้านี้ไม่กี่วันทนายนิทัศน์ออกมาเล่าว่ามี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะพยายามติดต่อมาแล้วก็เลยเปิดคลิปที่ได้คุยกับตาชาญมาให้ดูว่าเป็นคลิปสำคัญแต่ว่าพอมาได้ฟังเนี่ยมันสายไปแล้วนะคะพอมาได้ฟังมันสายไปแล้วคดีมันจบอะไรเรียบร้อยไปแล้วเอาไปทำอะไรไม่ได้ ดิฉันก็ยังนั่งพูดอยู่ว่าเอ๊ะไอ เอฟ ซี ต่างประเทศที่ใช่ยายป้าต้อยหรือเปล่าแต่ฟังเสียงแล้วในนี้นะไม่ใช่ป้าต้อยอะนะคะ ทีนี้เราได้ฟังกันแล้วเราเข้าใจกันดีใช่ไหมคะว่าตาชาญคุยกับ เอฟ ซี คนหนึ่งช่วงที่คุยเป็นนาดเขาบอกว่าเออไปนอนนานั่นก็คือเป็นช่วงที่ออกจากไอ้พวยอีถึกแล้วกลับมาอยู่กับยายแล้วนะคะแล้วก็ไปนอนนา ก็มีการแอบคุยกับน้องอย่างนู้นอ้ายอย่างนู้นน้องอย่างนี้ก็มีคุยสาวว่างั้นเถอะ คุยกันแล้วก็ จากการที่คุยฟังดีๆนะคะเราจะรู้ว่าทำไมนายนรินทร์ถึงเต็มคาราเบลเต็มหน้าตัก ตาชาญก็ไม่ต่างกันเลยค่ะ ก็อวดตัวเองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายจะโดนยิงหัวถ้าอ้ายพูดมากอ้ายจะโดนหมายหัวอย่างนู้นอย่างนี้อีน้องก็อุ้ยเป็นห่วงอ้ายเหลือเกินอ้ายระวังนะอ้ายอย่าไปนอนนานนะคะเป็นอันตรายนะคะอ้ายอย่างนู้นอย่างนี้ สิ่งที่ตาชาญเล่าก็คือว่าตำรวจ คลิปนี้เนี่ยนะคะตาชาญสุ่มเสี่ยงจะหมิ่นเจ้าพนักงานนะ ถ้ามีการเอาขึ้นไปฟ้องร้องเอาขึ้นไปแจ้งเอาขึ้นไปอะไรตาชาญโดนนะคะ ส่วนตาชาญสิ่งที่จะต้องแก้ตัวก็คือว่าก็ต้องไปเอาเรื่องกับไอ้คนที่ส่งคลิปให้ คนนี้คนนั้นคนนี้มาเปิดเผยดิฉันเองอาจจะโดนหางเลขไปด้วยแต่ดิฉันอยากให้ทุกคนได้ยินว่าหัวหน้าครอบครัวราบโพ คิดอย่างไร เราจะได้รู้กันว่าคดีนี้ที่มันซับซ้อนยุ่งยากเพราะแบบนี้เราจะได้รู้กันว่าทำไมคดีนี้เขาถึงไม่เอา โคตรเหง้าสักราชเอาญาติโกโหติกาขึ้นไปเบิกความเพราะมันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ ตาชาญเล่าว่าลูกๆของตัวเองทั้งหมดเนี่ยเห็นแก่เงินเชื่อตำรวจตำรวจเอาเงินมาให้เอาข้าวมาให้เพื่อให้ใส่ร้ายไอ้พวยกับอีเถิก ลูกอยากได้เงินอยากได้ข้าวก็ใส่ร้ายไอ้พวยกับอีเถิกคงได้เยอะอยู่ได้นั่นได้นี่ มา คือตาชาญเอามาพูดโดยที่ ตัวเองไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยรับฟังมาจากลูกๆอีกทีหนึ่ง และเอามาพูดอย่างนี้เรื่องนี้แหละค่ะเป็นเรื่องที่ตาชาญก็น่าจะเล่าให้อีเถิกฟังแต่สังเกตไหมคะตาชาญได้เล่าให้อีเถิกฟังแล้วว่ามีเรื่องนี้ทนายอีเถิกทำอย่างไรทำแค่เอาไปถามว่ามีเรื่องนี้ไหมไม่ได้เอาตาชาญขึ้นถ้าเขาเชื่อคำพูดของตาชาญจริงๆเชื่อว่ามีตำรวจจ่ายเงินจ่ายทองจ่ายซองจ่ายข้าวอะไรกันจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ เขาควรจะเอาตาชาญเข้าไปเป็นพยานแล้วก็ลากไอ้คนที่ได้ไปพบตำรวจที่มาเล่าให้ตาชาญฟังอีกทีหนึ่งเนี่ย ขึ้นเป็นพยานด้วยแต่ทำไมไม่มีการทำให้ถึงที่สุดเพราะอะไร เพราะอะไรลองคิดดูดีๆดิฉันอยากให้ทุกคนเห็นความคิดของตาชาญ มานั่งพูดว่าลูกๆตัวเองที่ใส่ร้ายไอ้พวยเพราะว่าได้สินบนไอ้อีน้องที่พูดอุ้ยคงได้หลายแสนคงได้เยอะเนาะลูกอ้ายทำไมเห็นแก่เงินกลายเป็นเอาลูกตัวเองมาฉาวโฉ่เอาลูกตัวเองมาขาย นี่เหรอคะคนเป็นพ่อ นี่หรือคนเป็นพ่อ แล้วมานั่งพูดว่ารู้หมดว่าใครเป็นคนทำน้องแต่ไม่มีหลักฐานประโยคนี้คุ้นๆไหมคะ ตอนที่นายนรินทร์บอกว่าเป็นเรื่องไสยศาสตร์แน่ๆแต่สาวไปไม่ถึงคุ้นไหมคะคำพูดของพ่อกับลูกชายมันพิมพ์เดียวกันเลยนะ นี่ถ้ามีใครรู้เรื่องขึ้นตัวเองจะต้องถูกหมายหัวถูกยิงเป็นคนแรกอย่างนู้นอย่างนี้คืออวดว่าตัวเองนี่เป็นคนสำคัญเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆแต่ไม่รู้สำคัญอีท่าไหนโจทก์ก็ไม่เอาขึ้นจำเลยก็ไม่เอาขึ้น จริงๆถ้าข้อมูลนี้สำคัญจริงๆเพื่อที่ทำให้เห็นว่า มีการทำคดีนี้ตำรวจมีอคติ สืบสวนสอบสวนไม่ชอบมีการพุ่งเป้ามีการจ่ายเงินจ่ายทองให้พยานบางคนไป เบิกความไปให้การเพื่อที่จะให้อีกคนหนึ่งมีพิรุธเพื่อโยนความผิดมันควรจะต้องเอาตาชาญเอาคนที่รู้เรื่องนี้เอาเข้าไป ขึ้นในชั้นต้นอย่างถึงพริกถึงขิงแต่ปรากฏว่าแค่เอาไปถามไว้คำสองคำไปถามค้านไม่นิดเดียวไม่ได้ไปเปิดเรื่องต่อไม่ได้เอาหลักฐานอะไรเข้าไปยื่นต่อ มันแปลว่าอะไรคะ มันแปลว่าโคมลอย เขานำเข้าไปถามไว้เพียงแค่จะ ดูว่าจะลื่นไหลไหมแค่นั้นเอง แต่การที่ตาชาญเอาไปเล่าให้ เอฟ ซี ของตัวเองฟังคุยกันเป็นวรรคเป็นเวรอย่างเงี้ยแล้ว เอฟ ซี คนนั้นวันนี้ก็ เอาคลิปนี้ คนที่ได้มาคนแรกน่าจะเป็นเชฟยันเชฟยันกับนิทัศน์จะสนิทกันดี พอได้มาไอเชฟยันก็เอามาเปิดนิทัศน์บอกอืมทนายไม่อัดหรอก เชฟยันได้มาอย่าลืมว่าแต่ก่อนตอนเรื่องทนายตั้มอะไรนั่นน่ะรอบสองกับทนายอั๋นเชฟยันกับทนายอั๋นรู้จักกัน เพราะฉะนั้นเรื่องมันมาจากตรงนี้แหละค่ะ เรื่องความวุ่นวายอะไรทั้งหลายตาชาญจะซวยเอานะคลิปนี้ตาชาญจะซวยเอาเพราะตาชาญป้ายสีตำรวจอย่างชัดเจนว่า มีการติดสินบนพยาน ชัดเจนค่ะ ตำรวจอย่างนั้นตำรวจเอาเงินมาให้เอาข้าวมาให้มีการป้ายสีดูหมิ่นหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานอย่างชัดเจนตาชาญจะซวยนะคะจากคลิปนี้อันนี้ดิฉันพูดตรงๆใครจะเอามาด่ารุ่งเช้าใครจะไปด่าอีเหลืองอะไรยังไงแต่นี่มันเป็นความจริงค่ะตาชาญไม่ระวังตัวเองในการพูดมีสาวมี เอฟ ซี มีอะไรมาคุยหน่อยตาชาญก็ไล่ เล่าไหลไปเรื่อยโอ้โหตามีความสำคัญนี่ตาจะเป็นเป็นพยานปากเอกให้ตาจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ที่สุดเขาก็ไม่เอาตาขึ้นไปค่ะ แล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งตอนนี้ลูกชายตาชาญก็มานั่งพูดอยู่ว่ารู้ใช่ไหมอุทธรณ์จะต้องใช้อะไรยังไงนี่ฉันอุตส่าห์เปิดทางให้แล้วนะถ้าจะสู้เรื่องสืบสวนสอบสวนไม่ชอบเนี่ยใครล่ะจะมีพยานหลักฐานถ้าไม่ใช่คนในครอบครัว ถามว่าพวกคุณมีชื่อแล้ว ในการเป็นพยานแล้วเขาไม่เอาขึ้นแปลว่าข้อมูลที่คุณมีจะไม่ได้รับการยัดเข้าไปใหม่แล้วเพราะไม่ได้มีการพูดในชั้นต้นเพราะฉะนั้น มันไม่มีประโยชน์อะไรค่ะคลิปตาชาญอันนี้ก็เป็นแค่คลิปบอกเล่าตาชาญไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรเลยรับฟังมาอีกทีนึงแล้วก็ไปเล่าให้สาวอีกคนหนึ่งฟัง แต่เนี่ยดิฉันจะชี้ให้เห็นว่าคดีนี้ที่มันยุ่งยากเพราะอย่างนี้ คนในครอบครัวรู้ดีที่สุดรู้มากปากมากกันทุกคนค่ะ มันถึงวุ่นวายกันขนาดนี้ สิ่งที่ตาชาญพูดในคลิปกับ เอฟ ซี คนนี้เนี่ยนะคะ ถึงไม่เรียกด่าลูกแต่ก็ต้องบอกว่าตาชาญประจานลูกๆตัวเองว่าเห็นแก่เงินเห็นแก่สินจ้าง มีพ่อที่ไหนทำแบบนี้คะถามหน่อย มีพ่อที่ไหนทำแบบนี้ ตาชาญเองบอกว่าทุกคนเห็นแก่เงินตาชาญล่ะตาชาญก็เห็นแก่เงินเห็นแก่ เอฟ ซี หรือเปล่า การที่พูดออกมาว่าตาชาญรู้ว่าใครเป็นคนอุ้มหลานทุกคนในครอบครัวรู้ว่าใครเป็นคนทำประโยคนี้เหมือนอะไรรู้ไหมคะเหมือนตอนที่นายนรินทร์พูดว่าทุกคนในครอบครัวรู้ว่าพวยเป็นฆาตกรเพราะลูกคนเล็กเป็นคนเล่าหมด เห็นไหมคะว่าพ่อกับลูกเขาไม่ต่างกันเลย ข้อมูลเต็มหน้าตักรู้ดีไปหมดเก่งไปหมดรู้ทุกอย่าง เชี่ยวชาญทุกอย่างแต่ไม่เคยได้เป็นพยาน เพราะแบบนี้เขาถึงไม่เอาพยานญาติขึ้น เพราะพยานญาติพูดแต่ละคำเชื่อถือไม่ได้สักคนหนึ่ง แล้วที่เขาต้อนญาติทุกคนไปเข้าเครื่องจับเท็จไม่ใช่เขาเห็นว่าปากคำของพยานญาติสำคัญแต่เขาต้องการจะรู้ว่า โกหกหรือเปล่าไอ้ที่พูดพูดเล่าเล่ามาเนี่ยโกหกหรือเปล่า